มาแล้ว มาแล้ว Savang Channel มื้อนี้นำเสนอเมนูนี่พี่น้อง สุกแล้ว มาดามกำลังใส่หอมบัวอยู่ อะไรเอ่ย ตามมาดู อะไรเอ่ย เมนูวันนี้นะครับผม แกงอ่อมไก่บ้านพี่น้อง ภาษาลาวเอາະไก่จ้า ติดตามผมยาวๆ เลยครับผม จวด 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 สุกแล้ว ใส่มะเขือเปราะ ใส่มะเขือพวงเข้าไป คั่วแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงพี่น้อง นี่ อ่อมไก่ครับผม ภาษาลาวเป็นเอາະไก่ครับ แล้วพี่น้อง นี่เอາະไก่ เย้ เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย อาหารกินนะครับผม อ่อมไก่หรือว่าเอາະไก่พี่น้อง ใส่หอมแล้วเรียบร้อย สุกแล้วพี่น้อง จวดจวด อาหารวันนี้ครับผม น่าเจี๊ยะจังเลยนี่ เรียบร้อยแล้ว โอเค ไปหารอกินครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วจ้า หอมเจี๊ยะ น่าเจี๊ยะจังเลย เรียบร้อยแล้วจ้า โอเคครับผม แล้วมาได้กินข้าว FC เอาะไก่ครับผม นี่ข้าวสวยร้อนๆ ตามด้วยลวกผัก นี่ มะถั่วแปบ อ้าว มา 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 เจี๊ยะ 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 มาเด้อ FC กินข้าวแลงนำกัน อร่อย อร่อยวันนี้ครับ เอาะไก่ครับ เอาะไก่แซ่บๆ นี่คุณ จวดจวดจวด ข้าวสวยร้อนๆ ลวกบักถั่วยาวอีกพุ้นนะ แก่บ่แก่ บ่แก่ หวานดี อากาศหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านนอก ประเทศนอกนะ ต้องกินร้อนๆ นี่อากาศ 3 องศา ลวกกะหล่ำปีพี่น้อง